สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูสวนผักของผมมาหลายวันเลยครับ พอดีไม่ค่อยสบาย ก็ยุ่งเรื่องงานด้วยครับ ก็รีบต้องทำแปลงผัก ตอนนี้รดน้ำได้แล้วครับ ก็หว่านผักกวางตุ้งดอกไปเรียบร้อยแล้ว เพิ่งหว่านไปเมื่อวาน ตอนนี้ก็รดน้ำแล้ว เป็นบรรยากาศสวนครับ บรรยากาศดีมากครับ อากาศไม่ร้อนตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็รดน้ำสปริงเกอร์ครับหัวเหวี่ยง ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ได้รดน้ำใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูหลายวันเลย ก็เป็นสปริงเกอร์เหวี่ยงครับ น้ำเปียกหมดครับ เพราะว่าเราทดลองหัวสปริงเกอร์มาเกือบหนึ่งวันครับ ตรงไหนเปียกไม่เปียกเราก็รู้ครับ เราก็ต้อง ถ้าไม่เปียกเราก็ต้องดัดแปลงใหม่ครับ เสริมท่อ ตอนนี้ดูแล้วผมได้เปิดสองแถวครับ ทีละสองแถวครับ เพราะว่าน้ำคลองแห้งก็ใช้ไดโว่ครับ เพราะว่าเครื่องสูบไม่ได้ครับ เพราะตอนนี้เขื่อนยังไม่ปิดน้ำเลยครับ ตอนนี้น้ำน้อยด้วยครับ เขื่อนที่บ้าน นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ น่าจะอีกสองสามวัน เม็ดผักก็จะงอกครับ ก็เป็นบริเวณสวน คลองก็น้ำแห้งอยู่เหมือนเก่าครับ ผมก็ใช้ไดโว่ครับ น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เราก็มาดับแปลงเอา ดับแปลงเอาช่วงสปริงเกอร์นี่ครับ ช่วงเราหว่านใหม่ๆเราต้องฉีดยาคุมหญ้าด้วยครับ ตอนแรกๆ แล้วก็หว่านเม็ดผัก แล้วก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มครับ เช้าเย็นติดต่อกันสามวัน เป็นว่างอกแล้วก็รดน้ำวันละครั้ง ตอนเย็นครับ หรือว่าตอนเช้าก็ได้ครับ เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตก อากาศเหมาะสมที่จะหว่านผักใบ กวางตุ้งผักกาดคะน้านะครับ ผักชีลาว ต้นหอมผักชีครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อมาหว่านเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมได้หว่านผักกวางตุ้งดอกไปหนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋องก็เฉลี่ยได้กระป๋องละหนึ่งไร่ครับ ที่จะหว่าน ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งถ้า เม็ดผักงอกผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ